โอเค
อันนี้เป็นผมปิดก้าน steam ไว้นะครับผม คราวนี้ผมจะจุ่มค่อนข้างลึกนะครับ ให้มันมิดด้ามไปเลยนะครับ แล้วค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดนะครับ นะครับ เราค่อยๆดึงลง เห็นไหม อันนี้ผมยังเปิดไม่สุดนะ อันนี้เป็นขั้นตอนการดึงโฟมนะครับผม พอผมรู้สึกอยากดึงโฟมเยอะผมก็ค่อยๆหมุนนะครับ เป็นแมนนวลไปเลย นะครับผม ฟองเริ่มโอเคแล้ว ก็เก็บโฟมนะครับ อันนี้เปิดค่อนข้างเบาเลยนะ เบามากๆนะครับ ได้แล้วนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ steam นะครับผม แล้วก็วิธีการนะครับก็คือค่อยๆเปิดก้าน steam นะครับ ดูนะ แต่ว่าเราต้องจุ่มลึกก่อนนะครับผม แรง steam นะครับที่มันจะทำให้โฟมเราโอเคเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้เองนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องหมุนไปสุดขนาดนี้นะครับผม หมุนกลางๆนะครับ พอถึงประมาณนี้ แต่ว่าตอนเริ่มต้นนะครับ เครื่องนี้เราจุ่มตื้นไม่ได้ ถ้าจุ่มตื้นปุ๊บมันจบเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแต่ละก้าน steam ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับผม จุ่มลึกก่อนนะครับ แล้วค่อยๆดึงลงดึงลงไล่ความร้อนไปเรื่อยๆนะครับผม มันจะโอเคเองนะครับผม แล้วก็ตอบคำถามก็คือเครื่องนี้มันจะปรับอุณหภูมิ steam ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆดัน ขึ้นไปก็พอแล้วนะครับผม โอเคเท่านี้แหละครับ